เมื่อหญิงสาวชาวต่างชาติ เธอเป็นชาวญี่ปุ่นได้มาเที่ยวที่เมืองไทย และได้เดินทางท่องเที่ยวที่ตลาดท้องถิ่นกับเพื่อนๆที่เอกมัยซอย 30 ทั้งสองคนอยากเดินเล่นที่นี่ ทั้งคู่เนี่ยเริ่มเดินกันตั้งแต่ 9 โมงเช้า ขณะที่ทั้งสองคนนั้นกำลังเดินอยู่ แม่ค้าก็ได้เรียกทั้งคู่และทักทาย และทั้งคู่เนี่ยก็ได้เดินเข้าไปหาเพื่อที่จะทักทายและพูดคุยกัน แม่ค้าเนี่ยได้ถามทั้งคู่ว่ามาจากที่ไหน เธอก็ได้ตอบว่ามาจากญี่ปุ่น ซึ่งก็เป็นการทักทายที่สนุกสนานเหมือนเดิม และทั้งคู่เนี่ยก็สั่งชาไทยมากินด้วย ซึ่งราคาเนี่ยก็จะอยู่แก้วละ 25 บาท เมื่อเธอกินเข้าไปเนี่ยเธอบอกว่ามันหวานและก็อร่อยดี ทำให้รู้สึกสดชื่นในตอนเช้า และเธอบอกว่าคนไทยเนี่ยเป็นมิตรและใจดีมากๆ หลังจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เดินมาเรื่อยๆ จนมาเจอกับร้านขายผลไม้ ที่นี่นะครับก็มีผลไม้ขายอยู่หลากหลาย เธอบอกว่ากล้วยในซูเปอร์มาร์เก็ตที่ญี่ปุ่นนั้นราคา 3 ลูกเนี่ย40 บาทแล้ว แต่ถ้าเป็นที่เมืองไทยเนี่ยหวีละ 40 บาทเท่านั้นเอง ที่ตลาดแห่งเนี้ยมี ผักขายอยู่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด เมื่อทั้งสองคนเนี่ยได้เดินมาเรื่อยๆ ก็มาเจอกับร้านขายป๊อปคอร์น เธอบอกว่าจะซื้อไปเก็บไว้กินเผื่อไว้ดูหนังที่บ้าน ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ถุงละ 15 บาทเท่านั้น ซึ่งมันเป็นราคาที่ถูกมากๆ และพ่อค้าเนี่ยก็ใจดีมีน้ำใจมากๆ ให้ป๊อปคอร์นมากินฟรีอีกด้วย เธอบอกว่ารู้สึกดีมากๆ และอบอุ่นหัวใจ และหลังจากนั้นนะครับ เธอก็ได้เดินผ่านร้านปาท่องโก๋นะครับ พ่อค้าปาท่องโก๋เนี่ยได้ให้ปาท่องโก๋มาลองชิมดู เธอบอกว่าพ่อค้าเนี่ยใจดีมากๆ และเธอได้กินดู เธอก็บอกว่ามันอร่อยมากๆ พ่อค้าบอกว่าเป็นอาหารเช้าของคนไทย สามารถกินคู่กับชากาแฟ หรือว่าจะเป็นน้ำเต้าหู้ก็ได้ ส่วนพ่อค้าเนี่ยก็ให้ พ่อค้าขายป๊อปคอร์นนั้นก็เห็นทั้งคู่ถือไม่สะดวกก็เลยนำถุงหิ้วมาให้ เธอบอกว่ามีความสุขมากๆที่ผู้คนนั้นใจดีจริงๆ และพ่อค้าก็บอกว่าเขาเนี่ยมาตั้งร้านกันตั้งแต่ตี 4แล้วที่นี่เนี่ยขายปาท่องโก๋ชิ้นละ 2 บาทเท่านั้นเอง มันคล้ายๆกับการทอดโดนัทเลย เธอบอกอีกว่าที่นี่เนี่ยผู้คนใจดีมากๆ และเธอรู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก และรู้สึกว่าน้ำตาจะไหลออกมา เพราะว่าคนที่นี่เนี่ยใจดีและมีเมตตามากๆ ต่อมาทั้งคู่เนี่ยก็ไปที่ร้านขายไก่ย่างกันต่อ ทั้งคู่เนี่ยชอบกินไก่ย่างกันเอามากๆ และเมื่อทั้งสองคนเนี่ยเห็นผักหัวหอมใหญ่เธอบอกว่ามันสดใหม่มากๆ และทั้งคู่เนี่ยก็ได้แวะซื้อกะหล่ำปีหัวใหญ่มากๆ แล้วก็ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ลูกละ 33 บาทเท่านั้นเอง ถ้าไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยอาจจะราคาอยู่ที่ 50-80 บาทได้เลย หลังจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ไปที่ร้านข้าวขาหมูนะครับ ที่นี่เนี่ยเป็นร้านข้าวขาหมูที่ผู้คนเนี่ยนิยมกินมากๆ เมื่อเธอเดินผ่านร้านขาหมูเธอบอกว่ามันหอมมากๆ และทั้งคู่เนี่ยก็ได้เดินเข้าไปและได้นั่งในร้าน มันเป็นร้านที่ท้องถิ่นสุดๆ ซึ่งบริเวณนี้ผู้คนก็จะมากินและมาอยู่กันอยู่มากมาย และได้เล่าว่าฉันกับเพื่อนชาวไทยเนี่ยก็เคยพักอาศัยอยู่แถวๆนี้ และผู้คนเนี่ยก็มักรับประทานอาหารเช้าและอาหารเย็นกันบริเวณนี้นะครับ เป็นเหมือนกับตลาดของชุมชนที่ชาวบ้านที่จะมาซื้อของกัน และมันเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นสุดๆ ที่นี่ก็จะมีร้านที่เปิดตั้งแต่เช้ามืด และเมื่อทั้งคู่เนี่ยได้ข้าวขาหมูมาเสิร์ฟแล้วก็ยังมีน้ำซุปมาให้อีกด้วย ทั้งคู่บอกว่าน้ำเนี่ยมันดูเข้มข้นมากๆ และเหมือนจะเข้าเนื้อได้ดีมากอีกด้วย เมื่อเธอกินเข้าไปเนี่ยเธอบอกว่ามันอร่อยมากๆ ส่วนน้ำขาหมูเนี่ยก็มีรสชาติหวานนิดๆ เนื้อก็อร่อยมากเช่นกัน เนื้อเนี่ยเปื่อยมากๆ และเธอได้บอกว่าข้าวขาหมูนั้นหวาน และน้ำซุปเนี่ยก็จะมีรสชาติที่เค็มๆหวานๆหน่อย และมันก็อร่อยลงตัวกันเลยทีเดียว ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ชอบกันมากๆ หลังจากที่กินกันเสร็จแล้วเนี่ยทั้งคู่ก็ได้ไปเดินเล่นต่อที่ตลาดนัดแห่งนี้ ที่เนี่ยจะเดินได้เยอะมากๆ เพราะว่ามีขายเสื้อผ้า มีร้านกางเกง มีหลายๆอย่างขาย และกางเกงช้างเนี่ยก็จะอยู่ที่ 120 บาท ส่วนกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินนั้นก็จะอยู่ที่ 69 บาท ตลาดที่นี่ก็จะมี ของขายอยู่มากมาย หลังจากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็ได้เดินเล่นต่อ แล้วก็ได้มาเจอกับร้านทุเรียนนะครับ เธอบอกว่า เธอไม่กล้ากินทุเรียนเลย และทั้งสองคนนั้นก็ได้ไปคุยกับพ่อค้าขายผลไม้กันอย่างสนุกสนานกันต่อ จากนั้นเธอก็ได้เดินไปเรื่อยๆ เธอบอกว่ารถยนต์เนี่ยและรถมอเตอร์ไซค์ก็เยอะมากๆเช่นกัน และเดินต่อไปก็เจอกับร้านขายไก่ย่างอีก พ่อค้าเนี่ยบอกว่าไก่ย่างชิ้นละ 50 ที่นี่ก็จะมีร้านขายอาหารอยู่มากมาย มีทั้งปลาย่างกุนเชียงทอด มีไก่ทอดสมุนไพร และก็มีขายข้าวแกงให้อีกด้วยอยู่ที่ถุงละ 35 บาท ที่นี่ก็จะมีความเป็นไทยสุดๆไปเลย และทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เดินต่อและได้แวะดูแมสปิดจมูก ซึ่งแพ็คเนี่ยก็จะอยู่ที่แพ็คละ 20 บาทนะครับ ทั้งหมด 4 แพ็คก็จะอยู่ที่ 50 บาทเท่านั้นเอง ซึ่งมันเป็นราคาที่ถูกมากสำหรับพวกเธอ ทั้งคู่เนี่ยก็ซื้อมาหลายถุง ส่วนพ่อค้าเนี่ยก็แจกแมสเพื่อให้ทดลองใช้ฟรีด้วย เธอก็รู้สึกซึ้งใจจริงๆที่พ่อค้าใจดีมากๆ และทั้งสองคนเนี่ยก็เดินต่อมาอีก และเมื่อเธอเห็นร้านขายข้าวราดแกงแล้วเนี่ย เธอบอกว่าแม่ค้าเนี่ยดูใจดีสุดๆไปเลย และเมื่อเดินเข้าไปในร้านเนี่ยก็เจอกับร้านกาแฟอีก เธอบอกว่าร้านกาแฟที่เนี่ยมันสวยมาก และมันก็เป็นสไตล์ที่เก๋ๆ ที่ร้านกาแฟแห่งนี้ก็สวยมากเช่นกัน มันเป็นร้านกาแฟสไตล์เก๋ๆ ทางร้านเนี่ยก็ใกล้จะปิดแล้ว และในวันนี้ก็เป็นวันที่ขายกาแฟดีมาก เพราะว่าขายเฉพาะกาแฟเนี่ยก็หมดไป106แก้วแล้ว เมื่อได้กาแฟมาแล้วเนี่ยเธอบอกว่ามันอร่อยมากๆ กินแล้วสดชื่นจริงๆ และทางร้านเนี่ยก็ให้น้ำส้มคั้นฟรีอีกด้วย ทั้งสองคนบอกว่าคนไทยเนี่ยใจดีสุดๆไปเลย และพวกเธอเนี่ยก็ดูมีความสุขมากๆ แล้วก็ได้สัมผัสบรรยากาศท้องถิ่นอีกด้วย เธอบอกว่ามันดีสุดๆไปเลย เธอบอกว่าประเทศไทยนั้นสมกับเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้มจริงๆ เปี่ยมล้นไปด้วยน้ำใจของคนไทย และตลาดแห่งนี้ก็มีพื้นที่ให้รับประทานอาหารอยู่มากมาย และก็มีเครื่องดื่มเนี่ยคอยให้บริการอีกด้วย ได้สัมผัสบรรยากาศในยามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยผู้คนที่คึกคักอยู่มากมาย ได้เพลิดเพลินกับตลาดท้องถิ่นแบบนี้อีกด้วย ก็เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นกันเลยนะครับ ว่าผู้คนได้เข้ามารับชมวิดีโอนี้เนี่ยก็จะมีความคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์แรกนะครับได้กล่าวว่า ทั้งสองคนเนี่ยดูน่ารักมากๆ แล้วก็อารมณ์ดีอีกด้วยพ่อค้าแม่ค้าเลยน่าจะให้ของฟรี คอมเมนต์ถัดมาได้กล่าวว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยน่ารักมากๆ และฉันก็ชอบนิสัยคนไทย คอมเมนต์ถัดมาได้กล่าวว่าขอบคุณที่ทั้งสองคนได้มาเที่ยวไทย ชอบอาหารไทย และขอให้มีความสุขตลอดการเดินทาง คอมเมนต์ถัดมานะครับได้กล่าวว่าพ่อค้ากับแม่ค้าเนี่ยน่ารักมากๆ เห็นแล้วมีความสุขจริงๆ คอมเมนต์ถัดมาได้กล่าวว่าคนญี่ปุ่นหรือชาวต่างชาติเนี่ยเปิดใจและทำความรู้จักเมื่อคนไทยยิ้มให้แล้ว จะได้รับมิตรไมตรีไปเลย ไม่ว่าจะเป็นคนชาติไหนก็ตาม คอมเมนต์ถัดมานะครับ ได้กล่าวว่าคนไทยเนี่ยถึงแม้ว่าจะสื่อสารภาษาอังกฤษไม่ค่อยดี แต่ว่า ภาษากายเนี่ยถือว่าเยี่ยมยอดไปเลย คอมเมนต์ถัดมาได้กล่าวว่านักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นมาเที่ยวที่ไทยเนี่ยเยอะมากๆ และนิสัยของนักท่องเที่ยวเนี่ยก็เยอะเช่นกัน คอมเมนต์ถัดมาได้กล่าวว่า ถึงแม้ว่าวัฒนธรรมเราจะคล้ายๆ หรือแตกต่างกัน แต่เราก็จะยิ้มให้เสมอ คอมเมนต์ถัดมาได้กล่าวว่าคนไทยเนี่ยชอบคนญี่ปุ่นมากๆ เพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยน่ารัก คอมเมนต์ถัดมาได้กล่าวว่าประเทศไทยเนี่ยมีของกินมากมาย และเป็นเอกลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นชาไทยกาแฟไทยปาท่องโก๋ หรือจะเป็นผัดไทยก็ล้วนมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็เข้ามาพูดคุยและเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับเรื่องราวได้ใหม่ที่วิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ